สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ มีเคสงานลูกค้านะครับ ส่งกล่องมาให้นะครับ เป็นของ Pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ กล่องตัวนี้เสียนะครับ ลูกค้าได้เบิกมานะครับ มาให้จับคู่กันกับ ชุด Smart Key Remote นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมได้เซตรหัสเรียบร้อยนะครับ จับคู่กันเรียบร้อยนะครับ ทดสอบรีโมทนะครับ เรียกรีโมทได้นะครับ เปิดสวิตช์ on นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเตาแก๊สปิด on นะครับ สังเกตไฟนะครับ ไฟตัวนี้จะดับนะครับ ก็คือตัวนี้จับคู่กันเรียบร้อยนะครับ ถ้าไฟตัวนี้ไม่ดับนะครับ ไฟ smart key ไม่ดับก็คือกล่องยังไม่สามารถจับคู่กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านรหัสรีโมทดูนะครับ รีโมทตัวนี้นะครับ ตัวเดิมนะครับ ที่คู่กับกล่องมานะครับ จะมาอ่านรหัสนะครับโอเคครับ นี่จะเป็นรหัสพินนะครับ พี เอ็น นะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง หก สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง นะครับ โอเค อันนี้คืออ่านรหัสของกล่องตัวนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านรหัสตัวกล่อง อี ซี เอ็ม นะครับ ว่าตรงไหมนะครับอันนี้ผมจะอ่านรหัสจากกล่อง อี ซี เอ็ม นะครับ รอดูนะครับว่ารหัสจะตรงกันไหมนะครับ จากที่อ่านได้เมื่อกี้นะครับอันนี้นะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง หก สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง นะครับ โอเคครับ เราได้รหัสเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คืออ่านรหัสจากกล่องหลักนะครับ อันนี้รหัสรีโมทนะครับ จากกล่องรีโมทนะครับ ตรงกันเป๊ะนะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องระบบ Smart Key นะครับ หรือว่าเบิกกล่องซื้อกล่องมือสองมาแล้วก็รถสตาร์ทไม่ได้นะครับ ก็จะติดรหัสรีโมทนะครับ ส่งกล่องมาจับคู่กันได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้อง off อิมโมอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าความปลอดภัยมันก็จะเหมือนเดิมกับของมากับรถเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ความปลอดภัยก็ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถส่งกล่องมาได้ครับ อ่า ไม่ว่าจะกล่องรีโมทเสีย เบิกกล่องมา หรือว่ากล่อง อี ซี เอ็ม เสีย เบิกกล่องมานะครับ มาจับคู่กันได้ครับ ครับผม ก็เป็นรุ่น รุ่นให้ตรงรุ่นนะครับ จับคู่มาให้ตรงรุ่นนะครับ ก็ส่งมาได้ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ